ไหนกำลังมองหาเครื่องทุ่นแรงทางการเกษตรที่สามารถไถพรวนยกล่องดันดินบรรทุกในงบไม่ถึง สิบสอง ใบเทาห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดแอบกระซิบผ่อนได้ด้วยไปชมกันครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับรถไถมหัศจรรย์หรือเรียกติดปากกันว่าแรดน้อยจอมพลังรุ่น แอล เอ็น หนึ่ง ถือเป็นความภาคภูมิใจแบรนด์ไทยได้โกอินเตอร์อีกหนึ่งค่ายครับเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการเครื่องทุ่นแรงในการเตรียมดินปลูกผักทำสวนอีกทั้งยังสามารถบรรทุกและนั่งขับได้อีกด้วยนะครับสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยท่านมีหน้าที่ประคองรถไม่ต้องออกแรงเข็นแต่อย่างใดสำหรับท่านที่มีเครื่องแล้วสามารถซื้อเฉพาะตัวรถเปล่าได้แนะนำตั้งแต่ห้าแรงขึ้นไปจับคู่ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลขึ้นอยู่กับความชอบของท่านนะสำหรับท่านที่ซื้อตัวรถเปล่าท่านจะได้ผานไถแถมหนึ่งชิ้นกับราคาที่ท่านจะฟังต่อไปนี้ถูกสุดในไทยเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย และสำหรับท่านที่ต้องการเครื่องยนต์พร้อมใช้งานแนะนำรุ่นยอดนิยมขายดีสองรุ่นอย่าง แมคคาเรน แปดจุดห้า และ Honda หกจุดห้า แรงท่านที่ชมคลิปนี้ได้สิทธิ์ราคาโปรเครื่อง แปดจุดห้า แมคคาเรนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมของแถมอีกสองชิ้นนั่นคือผานไถและผานแหวกล่องในส่วนของ Honda พร้อมตัวรถราคาโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถ้วนสำหรับท่านไหนต้องการเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตอนนี้ทางเจ้าสัวเราจับคู่ให้ท่านเรียบร้อยนั่นคือ บิ๊ก เค แปดร้อย ดี พร้อมตัวรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย ถ้วนราคานี้ขออนุญาตจำกัดติดห้าท่านนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยชำระปลายทางได้เช่นเดิมสำหรับท่านไหนต้องการผ่อนนะครับสามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อกับแอดมินได้ทุกช่องทางที่ท่านรับชมฟรีดาวน์ผ่อนเป็นรายเดือนสบายๆเริ่มต้นหลักพันเท่านั้นเองครับก็ฝากไว้ประมาณนี้กับแรดน้อยจอมพลังนึกถึงรถพรวนดินมหัศจรรย์นึกถึงเจ้าสัวเกษตรเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ